คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย วงนี้ก็มีค่ายแหละครับ แต่ว่าพอไปไปมาๆครับ บุญมีครับได้วงได้ไปต่อ แต่กำบังคือค่ายต้องพักตัวเองไป แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงพวกเธอมาแล้วครับผมก็ได้ขึ้นโชว์อยู่เหมือนกันนะครับผมก็ วันนี้ The New Preview คุยก่อนไปคุนะครับผมจะขอนำพาทุกท่านไปพบกับ ความหวานสีสันต่างๆนะครับผมกับ วงไอดอลนะครับผมวงนี้ครับ Sweetie ครับ
บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน คุณกำลังฟัง LodiCap Podcast The New Preview คุยก่อนไปคูป้ายยาโดย นนนิเทศไอดอลส์และเพชร PJ97
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ ก็
ผมนนท์นิเทศไอดอลครับ
ผมเพชร PJNinetySeven ครับผมมากันแล้วนะครับ อย่างที่บอกกันสัปดาห์ที่แล้วครับผม อย่างที่บอกให้คำใบ้สัปดาห์ที่แล้วว่า
สัปดาห์
ก็วงเดิมทีมันก็มีค่ายแหละครับ แต่บุญมีแต่กำบัง
บุญมีแต่กำบัง
ค่าย
วง
พัก
ไปต่อแต่ค่ายไม่มีแล้ว
ค่าย ต้องอยู่ด้วยตัวเองแล้วครับ
เขาพักวงไปแล้ว
ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง
ต้องด้วยลำแข้งตัวเองแล้ว
ซึ่งเราจะได้พิสูจน์กัน และวันนี้ครับมาแล้วครับผมกับรายการนำเสนอ วงไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ๆครับ
ใช่แล้วครับเรากลับมาแล้วครับนี่คือรายการที่เราจะป้ายยาวงไอดอลน้องใหม่เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่หรือ trainee น้องใหม่ให้ท่านติดตามชมติดตามฟังกันนี่คือ The New Preview
คุยก่อนไปคุ
มาแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ย ครับ นะครับผม
อย่างที่พี่เพชรบอกไปในช่วง interlude ครับ7สีสัน7ความหวาน เหมือนกับชื่อตอนใน episode นี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเราลุยเลยละกัน The New Preview คุยก่อนไปคุกวันนี้ขอเสนอวง Sweetie ครับ Sweetie ครับเป็นไอดอล ที่จะมาแจกความหวานความสดใสให้กับทุกคน แรกเริ่มเดิมทีวงนี้เนี่ยอยู่ในบัญชาของ CM Cafe Entertainment แต่ครับ สืบเนื่องจากประกาศสำคัญที่คุณจะได้อ่านต่อไปนี้ครับ เนื่องจากการปรับเปลี่ยนการบริหารและการจัดการภายในหลายอย่างในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ค่ายไม่สามารถสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองต่อแฟนๆได้ดีพอ และเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องพักการดำเนินกิจการในระยะหนึ่ง หลังจากผ่านการพูดคุยกันแล้วผู้บริหารและศิลปินจึงตัดสินใจในแนวทางดังต่อไปนี้ ข้อ 1 CM Cafe จะพักการดำเนินงานในส่วนของศิลปินไอดอลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไป ข้อ 2 ยุติการทำกิจกรรมของวง Hot Shakes เนื่องจากศิลปินแต่ละคนมีเส้นทางและความรับผิดชอบในด้านอื่นๆที่เพิ่มขึ้น โดยมี stage สุดท้ายไปแล้วเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ MBK Center ก็คือ Idol Exchange ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง member ถามว่า member Hot Shake ไปไหน พี่แพทครับ ไปแข่ง Miss Grand นครพนม 2025 พาเทียมาตังหลิวหลิว มีภาระหน้าที่ในด้านการงานส่วนตัว แบมบี้อยู่ในช่วงใกล้จบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย และต้องการมุ่งมั่นทางการศึกษา นี่คือส่วนของ Hot Shakes นะครับ ข้อ 3 ยุติกิจกรรมของโบบาแบม ซึ่งเป็นศิลปินเดี่ยว เนื่องจากติดภารกิจการศึกษาต่อในต่างประเทศ โดยศิลปินทั้งหมดจะยังคงอยู่ภายใต้สัญญาของสังกัดจนกว่าจะหมดสัญญา และจะยังคงมีบทบาทในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากการเป็นศิลปิน เช่นการเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือนักแสดง ข้อ 4 คุณผู้ชมผู้ฟังตั้งใจฟังนะครับ วง Sweetie ซึ่งเป็น partner จะบริหารงานอย่างเป็นอิสระภายใต้ทีมบริหารใหม่ ข้อ 5 partner ของค่ายในด้านอื่นๆ จะยังคงดำเนินแผนงานตามปกติ ทั้งนี้ช่องทางโซเชียลมีเดียของค่ายและศิลปินซึ่งเป็น Official จะมีการยุติการใช้งาน โดยสามารถติดตามน้องๆ ผ่านช่องทางส่วนตัวของแต่ละคนได้ ทางค่ายต้องขออภัยมาณโอกาสนี้และขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้การสนับสนุนอย่างดีมาโดยตลอด นี่คือสิ่งที่ CM Cafe แจ้งมาเป็น announcement นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ผมเน้นข้อ 4 ว่าวง Sweetie ซึ่งเป็น partner จะบริหารงานอย่างเป็นอิสระภายใต้ทีมบริหารใหม่
ครับ และทราบมาว่ามีเพลงแล้วด้วยแต่ว่ายังไม่มาเหมือนจะยังไม่มาในสตรีมมิ่งครับ ชื่อว่า
ยังไม่มานะครับ
Sweetie Love ครับ
Sweetie Love
ครับ ไปลองฟังกันก่อนได้
เอาล่ะ
ไปลองฟังกันก่อนได้นะ
ครับ นี่คือปูมหลังของ Sweetie ปัจจุบันนี้Sweetie จะนับว่าเป็น เกิร์ลกรุ๊ปอิสระ
ครับ
หรือถ้าเรียกกันแบบศัพท์ไอดอลเลย คือจิกะนั่นแหละ
ครับ
member ครับ 7 คน 7 สี 7 ความหวาน เราขออนุญาตไล่เรียงตามวันเลยนะกัน ขอเริ่มจากวันอาทิตย์นะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมนับวันจันทร์ 1 อาทิตย์เนี่ยผมนับวันจันทร์ก่อน แต่ตรงนี้ขออนุญาตเริ่มจากอาทิตย์ก่อนแล้วกัน
ครับ คือด้วยความที่สีของวงอ่ะมัน7สีแล้ว คือมันไม่ได้เป็นตัวแทนของวันหรอก แต่มันเป็นตัวแทนสี ซึ่งเราจะเรียงอย่างนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจแล้วกัน ใช้หลักการในการเรียงสีตามวันแล้วกันให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลย
ครับ ครับ เริ่มจากสีแดง Red Cherry เขามีชื่อด้วยนะ Red Cherry แต่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่ได้มีครบทุกคนนะฮะ
ครับ
เธอคือเจนนี่ครับ สีประจำตัวอย่างที่บอกไปครับ สีแดง Red Cherry เกิด 28 เมษายนนะฮะ
ครับ
คนที่2ครับ สีเหลือง อย่าเล่นตับนั้นนะพี่นะ อย่านะ
ไม่เล่นไม่เล่นเพราะว่า เล่นกันไปใช่ว่าจนคนคงเบื่อแล้วก็เราไม่เล่นอยู่แล้วเราไม่เล่น
อืม
เราไม่เล่นจริงๆครับ
อืม
ก็สโนวี่ครับ สีเหลืองสโนวี่นี่ แต่ไม่ใช่สีเหลืองธีมเป็นโทนสโนวี่นะ สีเหลืองคนที่ใช้สีเหลืองชื่อว่าสโนวี่ครับผม
Snowy อา
เกิด 25 มิถุนายน คนที่ 3 ครับ วันอังคารสีชมพู
สีชมพู ครีมชีส แต่ชื่ออังกฤษสะกดอย่างนี้ครับ CMXCHEESE ครีมชีส เกิด 16 กรกฎาคม สีประจำตัว สีชมพูครับผม
ครับผม
มาถึง
วันสีเขียวครับ
สีเขียว โอ้โฮ
สีเขียวก็ สีเขียวครับ
ชื่อเหมาะเหม็งมาก
สีเขียว สีเขียวนี่ก็โอ้โหเขาก็คงคิดกันมาแล้วว่าควรให้สีนี้กับเขาอะครับ ก็คือสีเขียวครับ กับคนที่ชื่อว่ากรีนครับ เกิดวันที่ 10 กรกฎาคมครับ
สีส้มพฤหัสบดีบ้างครับผม คนนี้สีประจำตัวคือสีส้ม Orangey Peach ครับ เธอคือทาชาครับ เกิด 17 มิถุนายนฮะ
ทีนี้ครับสีฟ้า
ส่วนสีฟ้า
ครับผมก็ สีฟ้าวันศุกร์นะครับ ก็มาถึงวันศุกร์แล้วก็เอลีนครับ 15 พฤศจิกายนคือวันเกิดของเขาครับ และวันเสาร์สีม่วงครับผม
วันเสาร์สีม่วง แม่แล้วเกิดวันขึ้นปีใหม่ซะด้วยนะคนนี้
ครับ ครับ
ยุอิครับผม
ครับ
สีประจำตัวสีม่วง เกิดวันขึ้นปีใหม่ครับ 1 มกราคมฮะ
ครับ ครับเขาเรียกว่าวันวันวันคลับฮะวันวันก็ first of January ก็วันวันคลับในวงการไอดอลก็จะมีคนที่ผมนึกออกก็พี่โนริยามิยามิอ่ะ
ใช่ พี่โนริยะ มิยามิ นี่คือ Class of New Year's เขาเรียกว่าเป็น Class of First January
ครับวันวันคลับ
ซึ่งมัน
วันวันคลับนะฮะ
เป็นวันวันคลับนั่นเอง
ก็
ทีนี้ถ้าคุณอยากจะติดตามผลงานของ
อย่างที่บอก เพลงมาบอกก่อนก็เพลงมาแล้วทวนอีกครั้งหนึ่งจะได้ไปฟังกัน
Sweetie เพลงมาแล้วนะจ๊ะ
Sweetie Love Sweetie Love ไปฟังกันได้นะครับผมก็อยู่ใน
ครับ
YouTube ของวงนั่นแหละ
ครับ ส่วนเรื่องการติดตาม อยากติดตาม Sweetie ติดตามได้ไงบ้าง ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับ Facebook Instagram YouTube แล้วก็ X formerly as Twitter นะครับผม
หาคำว่า Sweetie ได้เลย
พิมพ์ง่ายๆ Sweetie SWEETIE นะครับติดตามได้
ครับผม ครับผมก็หมดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่า ข้อมูลไม่เยอะแต่ก็มีความสำคัญก็ไปอย่างรวดเร็วก็พอๆกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมก็ สัปดาห์นี้จบไปยังมีสัปดาห์หน้าครับผม
สัปดาห์หน้าเราสปอยอีกหน่อยละกัน ตอนที่แล้วเราพูดถึงเราใบ้กับ Sweetie ก็คืออาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าครับ เราใบ้ง่ายๆครับ นี่คือไอดอลที่มีคอนเซปต์ แบบใด นั่น เราไปแค่นี้ครับ ติดตามพวกเราได้นะครับ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยใน LodiCap Pod นะครับ เราทิ้งทั้งหมดทั้งมวลนี้ไว้ใน description เรียบร้อยรวมถึง donate ของเราด้วย สนับสนุนพวกเราได้นะครับผม เราเชื่อเสมอและก็เราอยากจะย้ำอีกหลายล้านหลายรอบเราก็พร้อมจะย้ำครับ เพราะว่าวงการไอดอลบ้านเรานี่ ก็พูดตรงๆ เราเก็บข้อมูลกันมาไม่น่าเชื่อนะครับ 70 กว่าวงแล้วนะฮะ
ครับ ถ้านับวงที่ยุบไปก็เป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อย
100 กว่าวง ถ้ารวมวงที่ยุบไป แต่ถ้ายัง active อยู่ก็ 60 กว่าวงแล้ว
73 ประมาณ73วงครับ ทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยนะ
ก็บอกแล้วครับวงการ ใช่ วงการไอดอลบ้านเรา เกิร์ลกรุ๊ป T-POP J-pop ไอดอลใต้ดิน ไอดอลไร้สังกัด มีเยอะแยะมาก เปิดใจตามสิครับ หรือดูรายการของเราก็ได้ เรามี The New Preview รองรับ เรามีเพลงให้ฟังใน Track Review เรามีอะไรคุยจิปาถะเรื่อยๆล้อมวงไลฟ์ไปงานมาแล้วไลฟ์เราไปประสบการณ์ตอนงานไอดอลมา เราก็มาเล่าให้ทุกท่านฟัง นี่คือ LodiCap Podcast เราเชื่อเสมอครับ บ้านเล็กบ้านใหญ่
ก็ไอดอลไทยเหมือนกันครับผมพบกันใหม่ตอนหน้า13กันยายน จะเป็นวงอะไรรอติดตามก็แล้วกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังตอนนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผม 1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ